สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มาดู TS 90 ครับ New Holland ครับ Ford ครับ ตัวแรงในตำนานครับ วันนี้ดันดินครับวันนี้ คลิปนี้จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูในการทำงานครับ ดูความแรงของเขาครับ TS 90 ครับ Ford New Holland ครับ โอ้โห ดูดินที่ม้วนจากใบดันนะครับ ม้วนดีมากเลยครับ ดูครับดูครับท่านผู้ชม แรงไม่ตกครับ แรงเหลือๆเลยครับ โอ้ยดินนี่ม้วนดีมากเลยครับ แต่ว่าหันลุมมุมลุมมุมมาเลยครับพี่น้อง เจ้ายักษ์ใหญ่ครับ เจ้าฟอร์ดครับ New Holland ครับ TS 90 ครับ ดูครับ ผมชอบนี่ครับเนี่ย ชอบตรงที่ความแรงของเขาครับ ในการดันดินครับ ชอบตรงที่ดินมันม้วนครับ ม้วนใบดันนี่ เหมือนขนมเค้กครับ ที่เขาเป็นม้วนๆไว้ครับ ดูสิครับ โอ้โห มันแรงได้ใจจริงๆเลยครับ แรงไม่มีตกครับ อันนี้ขับแบบ smooth smooth ครับ เบาๆไปเรื่อยๆครับ ในรอบอัตรา ความเร่งไม่แรงครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เสียงเครื่องไม่มีโหลดไม่มีตกเลยครับ สม่ำเสมอ เอาไม่อยู่ครับ ฉุดไม่อยู่ครับ ไม่ว่าจะดินแข็งดินร่วนครับ เจอเจ้า TS 90 เข้าไปนี่คือสยบหมดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห รุ่นนี้นี่ไม่ค่อย เห็นใครแต่งท่อครับ ส่วนมากจะมีแต่ท่อเดิมๆครับ เสียงเดิมๆไม่เร้าใจเท่าไหร่ครับ <laughs> ไม่เหมือนฟอร์ด 6640 ครับ 6640 อะไรล่ะ ไอตัวเพลาเดียวอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนั้นเนี่ยเสียงเร้าใจมากครับ 6600 ครับ พวกนั้น ไอ้รถแทรกเตอร์เพลาเดียวครับ เสียงของเขานี่เป็นเอกลักษณ์ครับ ต้องลั่นๆหน่อยครับ แต่ว่าเจ้า TS นี่ 90 นี่ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็นใครทำเลยครับ ในโซนนี้นะครับ แต่ว่าที่อื่นก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ส่วนมากผมไปทำคลิปนี่มีแต่ท่อเดิมๆครับ ไม่ดังไม่เสียงดังครับ ไม่รบกวนการขับไม่หนวกหูครับ ทำงานได้ทั้งวันครับ น่าจะถ้าท่อดังนี่น่าจะ ผู้เฒ่ารำคาญครับ คนขับ มีอายุหน่อย ท่อจะไม่ค่อยลั่นครับ อันนี้เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ผมก็พูดเดาไป อันนี้มาดูการทำงานครับของ TS 90 ครับ ตัวแรงในตำนานครับ สวัสดีและทักทายไปยังท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดครับเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ สำหรับขอบพระคุณท่านที่ กดให้แล้วนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์คอมเมนต์อะไรกันก็ได้เลยนะครับผม อยากให้ทำคลิปแบบไหนครับ ท่านผู้ชมขอมาแล้วจัดให้ครับ ถ้ามีเวลาถ้าหาได้นะครับ จะพยายามไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ดูไป เพลินๆครับ ไม่ต้องจริงจังอะไรกันมากครับคลิปนี้ แต่ช่องของเราเป็นช่องที่ ไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู โอ้โห ดันดินครับ แรงจริงๆ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ